สวัสดีค่ะ คือตอนนี้เขายังไม่กลับนะคะ ตอนวันที่สาม เดือนมีนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ หนูไปงาน ที่ห้างเดอะมอลล์โคราชนะคะ ไปหา ตู้กดเต่าบินนะคะ พอเจอ ตู้กดเต่าบินนะคะ ก็ หนู ก็หนูก็ลองไปลองใช้ไปลอง เล่นดูนะคะ แต่เพื่อแต่ไม่เคย แต่ไม่เคยกดของพวกนี้เลย อันนี้เป็นครั้งแรกที่กดนะคะที่ทำนะคะ แม่ก็ว่าหนูแม่เอาก็แต่ว่าว่าแต่ด่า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 หนูอยู่ตลอดเลยค่ะแม่ก็ว่าหนู ตลอดนะคะด่าหาด่าหนูตลอดเลยค่ะ ถ้าแม่เก่งนักนะทำไมแม่ไม่ทำเองไม่กดเองล่ะ ทำไมไม่พ่อถือของแล้วแม่ไม่จัดการเองล่ะ ถ้าแม่เก่งไง คนครั้งแรก ก็ต้อง มีกันบ้างที่ไม่เป็น ไม่ได้ใช้จนชินเหมือนคนทั่วๆไปนะ ขนาดตู้กดน้ำครั้งนู้น ก็อยากทำให้เป็นพ่อ เพิ่งเคยมีมีเพิ่งเคยเห็นพ่อก็ยังเพิ่ง จะทำหน่อยเอง นี่มันตู้กดเต่าบินนะ แล้วเมนูหลายอย่างเนี่ย แล้วเมนูหลายอย่างมันไม่ได้มีแต่ แค่พวกชากาแฟชานมไข่มุกแล้วใครจะไปตรัสรู้ได้ล่ะคะว่า ไอ้น้ำปั่นมันอยู่หมวดไหนอะนะจริงไหมคะ ที่จริงไม่อยากจะแชร์ไม่อยากประจานหรอกนะเพราะเขาซื้อ ของพ่อแม่ซื้อนาฬิกา ไอ้โมให้นกนะ แต่แม่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนตัวเองเลย แม่ไม่ได้เลิกอาการทางจิต สักเท่าไหร่และแม่ก็ไม่ได้เลิก ด่าหาเรื่องด่าว่าลูกตัวเองตลอดถ้าไม่ได้ว่าด่าหาเรื่องด่าว่าใจจะขาดอะ ค่ะก็เลยต้องทำแล้วค่ะ แล้วต่อไปนี้เขาซื้ออะไรให้ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นของที่อยากได้ก็ตาม หนูก็คงจะไม่หยุดแล้วล่ะค่ะ ถ้าหากพ่อแม่ดีจริง จะมีใครเขาประจานพ่อแม่ตัวเองกันนะคะ จริงไหม